ก็ไก่สละก้าก็ไก่สละก้าไม่เอกกาก็ไก่สละก้าไม่โทก้าก็ไก่สละก้าไม่ติก้าก็ไก่สละก้าไม่จัตวาก้าก้าก้ากะกะก้าก็ไก่สละอีกี้ก็ไก่สละอีกกี้ไม่เอกกี้ก็ไก่สละอีกกี้ไม่โทกี้ก็ไก่สละอีกี้ไม่ติกี ก็ไก่สละอี้กี้ไม่จัดะว่ากี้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 กิกี้ก็ไก่สละอื้อกือก็ไก่สละอือกือไม่เอกคือก็ไก่สละอื้อกือไม่โทกือก็ไก่สละอื้อกือไม่ติคกือก็ไก่สละอื้อกือไม่จัดระว่ากือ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  ก็ไก่สละอูกูก็ไก่สละอูกูไม่เอกกูก็ไก่สละอูกูไม่โทกูก็ไก่สละอูกูไม่ติดกูก็ไก่สละอูกูไม่จัดระวากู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 จ้จันยังไจอจานสละอาจาจอจานสละอาจาไม่เอกจาจ้าจานสละอาจาไม่โทจาจ้าจานสละอาจาไม่ติดจ้าจอจันสละอาจาไม่จัดว่าจ้าจ้าจ้า จะาจ้าจ้าจอจันสลายอี้จีจ้จันฉลาจอีจีไม่เอกจีจ้าจันสลาดอีจีไม่โทษจีจจาจันฉลาดอีจีไม่ติดจีจอจันสลาดอีจีไม่จัดว่าจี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 จ้จันสลาดอือจื้อจ้จันสลาดอือจื้อไม่เอกจื้อจ้จันสลาดอือจื้อไม่โทษจื้อ จอจานสระอือจื้อไม่ดจื้อจอจานสระอือจื้อไม่แสดงว่าจื้อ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 จอจันศรั่งอูจูจอจานสระอูอจู่ไม่เอกจูจอจานสระอูจูไม่โทจูจอจานสระอูจูไม่ดิจูจอจานสระอูอจู่ไม่แสดว่าจู่จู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 ด่ดู่ ดเด็สาะอาตาดอเด็กสละอาตาไม่เอกตาดอเด็กสละอาตาไม่ทุต้าดอเด็กสละอาตาไม่ติดตาดอเด็กสละอาตาไม่จัดจาวตาต้าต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 าดอเด็กสละอีดีดอเด็กสละอีดีไม่เอกดีดอเด็กสละอีดีไม่ทุติดอเด็กสละอีตีไม่ติดตีดอเด็กสละอีดีไม่จัดจาวตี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  ตีดอเด็กสละอือ <Writing> ด <habitude> <plural issions> ื้อดอเด็กสละอือดื้อไม่เอกดื้อดอเด็กสละอือดื้อไม่โทษตื้อดอเด็กสละอือดื้อไม่ตีตื้อดอเด็กสละอือดื้อไม่จัดตัววัดตื้อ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 ดอเด็กสละอู่ตื้อดอเด็กสละอู่ตื้อไม่เอกดื้อดอเด็กสละอู่ตื้อไม่โทษตื้อดอเด็กสละอู่ตืไม่ตีตุ้อดอเด็กสละอู่ตืไม่จัดว่าดูดูอตื้อตื ดอเต่าสล่าดอเตาสลตาไม่เอกตาดอเตาสล่าตาไม่ทุตตดอเต่าสล่าตาไม่ติดตาดอเต่าสล่าตาไม่สัตวว่าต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 าดเตาสละอีดีดอเต่าสละอีดีไม่เอกดีดอเตาสละอีดีไม่ทุติดอเต่าสละาีดีไม่ติดดีดอเตาสละอีดีไม่สัตวว่าดี ตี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 ดอดาสละอือดือดอดาสละอือดือไม่เอกตือดอดาสละอือดือไม่โทตื้อดอาสละอือดือไม่ตีตื้อดดดาสละอือดือไม่จัตว่าือดื้อตื้อตื้อตืตือดอดาสละอูดูอดเสละอูดูไม่เอกดูดอดสละอูดูไม่โทุดอดเสละอูดูไม่ติดตุดอสละอูดูไม่จัตวาดต ดูดูตุตุตูโปอปลาออโปอไปไม้สละอาปาโปอไปไม้สละอาปาไม่เอกปาโปอไปไม้สละอาปาไม่โทรปาโปอไปไม้สละอาปาไม่ติปาโปอไปไม้สละอาปาไม่จัดว่าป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 า ป่าใบไม้สละอีป nice ี่ป่าใบไม้สละอีปี่ไม่เอกปีป่าใบไม้สละอีปี่ไม่ทุปปี่ป่าใบไม้สละอีปี่ไม่ติปี่ป่าใบไม้สละอีปี่ไม่จัตวาปี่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 ปีป่าใบไม้สละอือปื้อเป่าใบไม้สละอือปื้อไม่เอกปื้อเป่าใบไม้สละอือปื้อไม่ทุปปื้อเป่าใบไม้สละอือปื้อไม่ติปื้อเป่าใบไม้สละอือปื้อไม่จัตวาปื้อปื้อปื้ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดปลอใบไม้ปลอใบไม้สละอู้ปูปลอใบไม้ปลอใบไม้สละอู้ปูไม่เอกปูปลอใบไม้สละอู้ปูไม่โทปุปลอใบไม้สละอู้ปูไม่ติปุปลอใบไม้สละอู้ปูไม่จัตะวาปูปูปู่ปูปูปูปอปลาสละอาปาปอปลาสละอาปาไม่เอกปาปอปลาสละอาปาไม่โทปะ ปอปลาสลอาปาไม่ดีปะปอปลาสลอาป้าไม่จัดว่าปาป้าปปาปะปาปอใบไม้สลปอปลาสละอีปีปอปลาสละอีปีไม่เอปีปอปลาสละอีปีไม่โทปีปอปลาสละอีปีไม่ดีปีปอปลาสละอีปีไม่จัดว่าปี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  ปลอปลาสระอื้อปื้อปลอปลาสลระอื้อปื้อไม่เอกปื้อปลอปลาสระอื้อปื้อไม่โทปื้อปลอปลาสลระอื้อปื้อไม่ไม่ดีปื้อปอปลาสลระอื้อปื้อไม่จัดว่าปื้อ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 ปลอลาสะอูปืปอปลาสละอูปืไม่เอกปื้อปอปลาสละอูปืไม่ไม่โทปื้ปอปลาสละอูปืไม่ดีปือปอปลาสะอูปืไม่จัดว่าปื้ ปู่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 ูอ้ออ่างสละอ้ออ่างสละอ้ออ่างสละอาไม่เอกอ้ออ่างสละอาไม่โทอ้ออ่างสละอาไม่ตีอ้ออ่างสละอาไม่จัดตว่าอาอาอออออาออ้ออ้างสละอีอ้ออ่างสละอีไม่เอกอ้ออ่างสละอีไม่โทอ้ออ่างสละอีไม่ตีอ้ออ่างสละอีไม่จัดตว่าอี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  อ้ออ่างสละอื้ออออ่างสละอืออออ่างสละอือไม่เอกอ้ออ่างสละอือไม่โทอ้ออ่างสละอือไม่ตีอ้ออ่างสละอือไม่จัตัวว่าอืออืออื้ออื้ออ้ออ่างสละอูอออ่างสละอูไม่เอกอูออ่างสละอูไม่โทอูออ่างสละอูไม่ติอูออ่างสละอูไม่จัตัวว่าอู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 อ้กา

สิ่งไม่โทษนะสียงจำเอนนะก็จะมันลากเสียมันยาวนะดูดูดูเนี่ยดูนีดูดูนะดูนะตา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 ตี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 ตือตืตดู

八八八，比比比比比，不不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 。啊，什么？啊。A。啊啊啊啊啊啊。 อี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 อออเอ่อเออโอโอแต่อนปลาปลาเนี่ยเขาใจะดนน้ะเอาปอปลาสลาไม่ทัวกว่ปลาเนี่ยกรรใจกรรมใกับาปลานี่ยกรรมกับปลาเนี่ยปลาเนี่ยใจเดนน้าเพราะหลุดแต่ว่าปลาเขานี่ปาเข้าปลาเนี่ยจะดนน้าปอปาสลาั่วา พราะจะมาป่ามันจะเหกั้งเต้กับป่าอย่างนั้นพอป่าตะอาไม่อีกป่าป่าเนี่ยป่าไม่ป่าเนงป่ายาป่าอันนั้นเลยใจตัวนี้นะเพราป่าเนี่ยใจตัวนี้อันนั้นนะอันกั้งเต้ห้องปูปูนั่นน่ะพอป่าสละอูไม่ใช่ต่ว่าก็ปูนั่นแหละปูนะครับปูอันปูเนี่ยปูกั้งเต้เนี่ะปูก็คือการบอกว่าปูอยังไงนะปูสล่อูพรป่าสละอูก็อันปูปูปูเข้าในเข้าเนี่ยตัวนี้นะปูนะปูนั่นแหละ นนาาเนี่ยนะพอปลาใส่อ้ไม่ทวปูเ่ยกินปูนี่ตัวน,นั้นเนี่ยโอแน่นใ,นใจวก่อนมอแล้วละถังเล็กดีวาแหล,ละเอาลาพอ๋ออะไรพยายามจ<อ>ิงรตีย้อมอัไหนะเป็นถังเลก,กนนะนะเยี่เนี่ยย้อมอะไรฮะนี่ยย <c oughs> อมค่ะเออเอาก็ไก่สลากาก็ไก่สลากาไม่เอกา ก็ไก่สลาก้าไม่เท่าก้าก็ไก่สลาก้าไม่ติกะก็ไก่สลาก้าไม่สบาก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 าอ่างสล่อูอ่างอ่างสล่อูไม่อูอ่างสลาอูไม่โทอูอ่างสลาอูไม่ดีอูอ่างสล่อู ไม่ใช uh, no. okay. ่แตว่าอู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 ออูอ๋อมันหลุดทังเลียงนิดนึงก่อนแล้วเฉยเลยนะหลุดทังเลยงกูคำอมไก็มันอะหลุดทังเลียงเอาอย่างนั้งเลยงเลีเรแล้วอย่างนัองกอนถังเลี้ยงอะนอ่เขาว่ามีสีดยาไว้แนียอะไรท่ะบิหนึ่งจมมงในคำในน้ำบ่อนนานวันไรหมดนะอย่งคัอย่างยิ้น คำนั้นหนึ่งว่าไว้สองว่าปีปีสามวันล้นอนสามรงคูในคอสุมันนอนอ่าหนึ่งสองสามอ่ะอ่าหนึ่งวายาวจะไม่ให้นะเพราะลืมจะไม่ให้เป็นคนนอนเดินก็แค่นอนอ่ะแวาเป็นสามกัมานอนทินอาต่อนเมงเมหนาเปงงัน่อนก้นกินยาเนี่ย อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะก็ไก่สลาอากาก็สลาอากาไมเอกาก็ไก่สลาอากาไมทุก้าก็ไก่สลาอากาไมดีกาก็ไก่สลาอากาไมจตวากาจตวากะเฮียมาน่าจะเปลี่ยนคอยคิดกับคิดหมายเลยกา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  ก็ไก่สลากีกี้ก็ไก่สลากีกี้มกีก็ไก่สลากีกี้ไม่เท่ากี้ก็ไก่สลาอีกี้มัดีกีก็ไก่สลากีกี้มัจะแวากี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 กก็ไกสลากก็ไก่สลากือก็ไก่สลา ก็อก่สละอือกไม่เท่าก้ก็เก่สลัดอือไม่ริกก็ไก่สระกูไม่จัดว่ากอกอกอกกกก็ไก่ก็ไก่สละอูกูก็ไก่สละอูกูไม่เอกูก็ไก่สละอูกูไม่ทกูก็ไก่สละอูกูไม่ดิกูก็ไก่สละอูกูไม่จว่ากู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 อืมจ้าจ๋านี่ จัสระอาจาเจ้าจังสระอาจาไม่เอกจาจัสรจ้จ้าไม่โทจาจัสร็จล้จาไม่จจาจังสรจลจ้าไม่จะตว่าจ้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 าจาจ้จัสรล้อีจีจัสรอีจีไม่โทไม่ออกจจังสรลอีจีไม่โทจี้จัสรอีจีไม่ดจี้ัเสรลอีจีไม่จะตวจีอยางเข้า g o o

nhanh nhanh nhìn dùng vào hm? Yumnuncó, yumnuncó, and did you có Ach chưa, có mình đi người mọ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 i nó nó người mọi người mọi người Nó người mọi จู้อะวนจูเนี่ยจูน่จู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 มดอกวะมาลยินนอมาเลยยิมตัวมจู้จูจูจูอืมตอเด็สระตาตเด็สระตาไม่ตาตอเด็กสระตไม่ทอตาตัเดสระตาม่ดตาตอเดสระตาม่ตวตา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  ต่อเด็กสไลทีตีต่อเด็กสไลทีไม่กี่ต่อเด็กสไลีไม่ถุตีต่อเด็กสไลทีไม่ถดตีต่อเด็กสไลทีไม่จตวาตาเอาไม่ตวาดีเอดีจมากตเด็กสไลม่จตวาตาตามัวมาเลยลอยพี่น้อนไหนมาเลยมาเลยน้องคู่กุมเนียละดีดีดีเอาดีดีเอา

เราอุดู่ต้ด็กสราอุดู่ไม่อดู่อเด็กเระอุดูไม่ท้อต้อด็กสระอุดูไม่จะไม่จะดูตูด็กสรอุดูไม่ดูนารีบากเสียว่ะดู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 ยอน้องหลินต้อคิดต่อช้าฮะนันคำเขีไปว่าะเพื่อยายามบ่อะก็อาวต้อต้อ ตตสลอาตาตอตาอสลอาตาไม่อีกตาตอตอสลอาตาไม่ทุ่นตาตอต่อสลอาตามดีตาตอตาสลอาตาไม่จะทำวะตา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 ตตตอตอสลาอีตตอตาสลาอีตีไม่อีกตีตอตาสลาอีตไม่ทุนีตอตาอสลาอีตีไม่ดีตตอตาสลาอีตไม่จะตวะตาตา่าตา

ชุมควงนี่เน่ยตูตู่ตู่ต้ตูต้อต้อสลัอู่ตู่ต้อต้สละอูดตูไม่อีกตูต้อต้สละอูตูไม่ท้อตูต้อต้สลัอูดตูไม่จะดีตูต้อต้สลัอูตูไม่จะตะวานตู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 ่ตูวจะคุยแบบพิเศษโคยปะไปเอาแต่ร้งไปเนี่ยช้อนร่บ บาปภาลาบาปบาปภาาบาอีกบาปภาลาบาไม่่อบบาปภาษา่าด้วยไอหายิงกับาวลนะแนมางหญิงติกๆรอบใไม้มันไปจะรอบตา่อไปมสหาาไม่ทอบาว่าไตั้งัวตั้งใจบาก็ไม่อยากใครคยยิ่งดูกับมันอยู่ในบ้าว่าบ้ามือนแดงทีนึหนึ่อยก็ปะ เปอ่ไปไหมสิบอาอา่าฮ่าะ่า่าปาไปไหมสิลาปาไม่อีกปาปอไปไหมปลาปาไม่ทุปาปอไปไหมปลาปาม่ดีดปาปอไปไหมปลาปาไม่จาแต่ว่าปาปอไปเออปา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 ปอไปไหม ปาไปไม่สะอีเน,นี่ย <laughs> นออ้องสวกันโดนที่ก็ไม่เไ,ไม่ออีแล้ววันลลีนลาวันลีปาไปหเดินคนหนึ่งไมป๊าไ บอไปไหมเไมืนใครูเออนั่นน่ะเวลาไม้สลัอีบอไปไหมสลัอีบอไปไหมสละอีไม่เอกีบอไปไหมสละดอีไม่โทอีบอไปไม้สละอีไม่เดรีอีบอไปไหมสละอีไม่ดี่น้องีน้องก่ออีบอมันดูว่บอไปไมมันจะเป็นอีได้ยังงนันะ พอไปไม้สลายพอไปไหมสลายไม่ใจอ่านจริงไหมเนี่ยใจอ่านใจอะไรปรมาณใจคุณรีบบอกนะพอไปไมมสลายไม่ใจอ่า้จรองไหมเนี่ย เป็นเอียนอนาะพอไปไม่ก็เป็นตี๋เออทำไมเอาเนาะพอไปไม้ส่ใส่เสียงมันก็ขัดขาได้นั้นมันย่นยิบพัวววะพอไปไม้สไลดพอไปไม่สลด์ไม่เอี๊ บไปไหมสล้เองบไมมห่งกาังลูกบอไปไหมสลาอีปีบอไปไหมสละอีปีไม่ปีเนี่ยบอไปไหมสละอีปี้บอไปไหมสละไม่บอไปไหมสละอีปีบอไปไหมสลอีปีไม่เอกปีบอไปไหมสละอีปีไม่ทุปีบอไปไหมสละอีปีไม เปปีปอบใบไม้สลอีปีมื่แต่ว่าปี็นใจค่ะตักเงก็ก่าบาก็ใก้ี่ดีก็ไมะมนมปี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 สังคมมันตัวตัวนั่นบอกว่ามันไม่เก่ไหวแต่ละไหวกูบอกว่าก็ตัวสังคมหัว dimen wan lai man tu tu ne ku ji de ge dui de dang a ku ji de tu le ge ji tu nan lo wan ha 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 yin de de wan me yin de de ye wa zhe ku ta man yu ge ba ku ji de ge dui de dang ye bei dui de di lo hai wo men ma bo an de na xia ye ne mo ye ge ba le o gam guan ne